สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพันกิจการนะครับบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบเอ็ด นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราเองนั้นได้เห็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลเองนั้นได้ เป็นพยานนะครับและเราเองนั้นในบทนี้เราจะเห็นขั้นตอนของการเป็นพยานที่อาจารย์เปาโลเองนั้นเนี่ยได้กล่าวเป็นพยานนะครับก็คือการประกาศจุดยืนแห่งความเชื่อว่าตนเองนั้นมาเชื่อในทางของพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรแต่เปาโลเองนั้นได้เริ่มต้นในข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนี้ได้พูดถึงก่อนที่ <coughs> ก่อนที่เปาโลเองนั้นเนี่ยจะมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เปาโลก็เล่าถึงความเป็นอยู่ของท่านนะครับแล้วก็เล่าถึงจุดยืนของท่านและความเชื่อของท่านและสิ่งที่หล่อหลอมชีวิตของท่านว่าก่อนมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เองนั้นท่านเป็นคนแบบไหน ดังนั้นเองเราเองนั้นก็เห็นนะครับว่า สิ่งที่อาจารย์เปาโลเองนั้นเนี่ย <coughs> ได้เป็นพยานนั้นรูปแบบในการเป็นพยานเองนั้นไม่ได้เคยเปลี่ยนนะครับรูปแบบไม่เคยเปลี่ยนนะแต่สิ่งที่อาจารย์เปาโลเองนั้นเนี่ยได้ทำไม่ว่าจะต่อหน้าใครก็ตามอาจารย์เปาโลก็จะยืนยันถึง การกลับใจของท่านและก่อนการกลับใจเองนั้นท่านเป็นอย่างไรในขณะเดียวกันในการที่เปาโลเองนั้นเนี่ยได้พูดเรื่องของก่อนการกลับใจเองนั้นเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างนะครับแต่ <coughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าขึ้นอยู่กับผู้ฟังในเวลา ในเวลานั้นนะครับ และเปาโลเองนั้นก็รู้ว่าอากริปปาเองนั้นเป็นคนที่รู้จักธรรมเนียมยิวนะครับแล้วอาจารย์เปาโลเองนั้นจึงพูดถึงชีวิตของตนเองในฐานะของการเป็นยิวและในฐานะของเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนาคือเป็นพวกฟาริสีนะครับและในขณะเดียวกันเปาโลเองนั้นก็ ใช้ลักษณะของการจุดยืนในการ สร้างหลักฐานใช่ไหมครับหรือยืนยันในหลักฐานเพื่อให้ <coughs> คนที่กล่าวหาเปาโลเองนั้นเนี่ย ได้ได้มีช่องทางหรือว่าเออเป็นพยานให้กับอาจารย์เปาโลได้ว่าท่านเองนั้นเนี่ยเป็นคนอย่างไรก่อนที่จะมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ท่านข่มเหง คนที่เป็นธรรมิกชนท่านเองนั้นเนี่ย โกรธนะครับคนที่เอ่ยนามของพระเยซูคริสต์ <coughs> ท่านเองนั้นเนี่ยพยายามขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราเองได้เห็นบางสิ่งนะครับที่อาจารย์เปาโลเองนั้นเนี่ยได้ทิ้งไว้ หรือว่าได้วางไว้เพื่อที่เป็นตัวเชื่อมนะจุดยืนของท่านในการที่ท่านเองนั้นตัดสินใจเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์คือท่านเองนั้นเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระองค์เองนั้นทรงเป็นพระเจ้าที่รักษาพระสัญญาและพระองค์เองนั้นเนี่ยมีอำนาจมีสิทธิอำนาจที่จะให้คนที่ตายเองนั้นสามารถเป็นขึ้นมานั่นคือความเชื่อของผู้ฟาริสีนะครับและท่านเองนั้นก็เอามาใช้เชื่อมกับเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์ที่ท่านเองนั้นจะประกาศนะครับต่อไปจากนี้นะครับดังนั้นเองนั้นเนี่ยสิ่งที่ ชีวิตของเรานะครับเราเองนั้นได้เห็นแบบอย่างในการเป็นพยานของอาจารย์เปาโลเราเองนั้นก็ต้องอะไรครับ <coughs> เลียนแบบเนาะ วิธีในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับโดยนะครับโดยเริ่มต้นจากก่อนมาก่อนที่เราจะมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเป็นใคร นะครับเราเป็นใครเรามีจุดยืนในความเชื่ออย่างไรนะครับก่อนที่จะมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งแต่ละคนเองนั้นก็จะมีเขาเรียกพื้นเพ มีที่มาที่ไปของชีวิตของเราแต่ละคนเองนั้นก็มีความแตกต่างกันนี่คือเอกลักษณ์ครับในการที่เราจะเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์นี่คือเอกลักษณ์ในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับว่าการประกาศข่าวประเสริฐเองนั้นเนี่ยไม่ใช่สูตรตายตัวที่เราเองนั้นมาท่องจำแต่มันคือชีวิตของเราจริงๆที่เราเองนั้นเนี่ยได้ดำเนินชีวิตในโลกนี้ก่อนมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ และเราจะมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงและไม่มีใครเองนั้นสามารถปฏิเสธได้ชีวิตของเปาโลเองนั้นก็ไม่มีใครที่จะมาขัดแย้งหรือมาปฏิเสธชีวิตของเปาโลก่อนที่ท่านเองนั้นเนี่ยจะได้มาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และ หนำซ้ำยังมีคนที่สามารถเป็นพยานได้ว่าชีวิตของเปาโลก่อนที่จะมาเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นอย่างนี้จริงๆดังนั้นเอง ชีวิตของเราคือชีวิตที่พระเจ้าเองนั้นสร้างและเป็นชีวิตที่ไม่มีเขาเรียกไม่มีเรื่องแห่งความบังเอิญที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะเกิดขึ้นในพื้นเพใดในชีวิตของเราแต่เราเองนั้นเกิดขึ้นโดยพระคุณในความรักของพระเจ้าและพระองค์เองนั้นนำเราจนเราเองนั้นมาพบกับพระเยซูคริสต์แต่ก่อนที่เราเองนั้นมาพบกับพระเยซูคริสต์สิ่งต่างๆเหล่านั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ที่ทำให้เราเองนั้นได้เห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำให้ผู้อื่นเองนั้นเห็นพระเจ้าชัดเจนยิ่งขึ้นผ่านสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเราก่อนที่เรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์นั่นเองหนุนใจพี่น้องนะครับที่เราจะกล้าเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์โดยเริ่มต้นจากการที่เราเองนั้นได้เป็นพยานว่าก่อนมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเองนั้นเป็นอย่างไรและพระองค์นั้นนำเราไปสู่พระคุณของพระองค์นั้นได้อย่างไรขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะครับเพราะว่าชีวิตของเราทุกคนมีคุณค่ามีความสำคัญในแผนการของพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งองค์พระเยซูคริสต์ขอพระเจ้า ได้ทรงโปรดนำท่านในการเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์ด้วยความกล้ายืนหยัดอยู่ในความจริงของพระองค์ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของท่านนะครับ